สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ขู่สู่คนครับ มาพ้อกับหมวดชายคือเก่าครับมื้อนี้ มาดักหนูครับ มาซ้ำหมาย เมื่อคืนครับ เพราะเมื่อคืน ผิดพลาดทางเทคนิค นิดหน่อยครับเมื่อคืนเอา ไอ้กับแตบมาใส่ครับ คิดว่าหมายนี่หนูโตบ่ใหญ่ครับ แต่ที่ไหนได้ครับ กลายเป็นหนูใหญ่ครับ ครับกับแตบเอาบ่อยู่ครับหลุดไปหลายหลังครับ เมื่อคืนได้ สี่โตครับ สี่โตสี่หาง เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยสร้างเบิ้ง สี่โตในโลหนึ่งพอดีเลยครับ ครับมื้อนี้สิมาซ้ำครับ นะครับ เอา เพื่อบดกะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับ เอาไปลุยกันเลยครับ พี่น้องครับนี่ เบิ้งมันกัด กัดกัดไม่อยู่ครับ กัดเมื่อคืนครับนี่ มันมาหากินหญ้าเขียวๆนี่ครับมาดูดน้ำ เดี๋ยวใส่ไปนี่หลังนึงครับนี่ เดี๋ยวก็หยัดใส่ก่อนด้วยครับ นี่ครับ นี่เขาใส่ พยายามใส่มาข้างหลังหลายๆครับ พยายามบังคับให้มันเข้าข้างหน้าครับพี่น้องครับ อันนี้เป็น ใส่เปลือกม้าครับ นะแก่มือไหม นี่ อันนี้หัวเชื้อครับเป็นหัวเชื้อ อันนี้ฉีดหลายๆนะครับ สูตรตำพริกแกงรอครับ นี่ครับ เดี๋ยวถามมาลุ้นน้ำกันครับ หนูมันออกดึกครับ สวัสดีครับสวัสดียามเช้าๆครับพี่น้องครับ เช้านี้ก็มายามหนูครับ รอบแก้มือครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันว่าสิเป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปชมผลงานกันเลย ตอนนี้ก็ยัง บ่ฮู้ว่าสิเป็นยังไงครับ สิหมานหรือบ่หมาน เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับ พี่น้อง ทั้งหมาทั้งหยังโอ้โหบ่แม่นมัน เอาเอาเหาะหรือมั้ง เอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาแล้ว หมายแรกก็เอาเลยครับหมายแรกเอาแล้ว โอ้โหหมด พี่น้องเอ้ยหมดหลาย พูดนะ เต็มอัญญะอยู่ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเลยครับหมดหลายโพด หมดแดงพร้อม หมดแดงไฟอีกต่างหาก โอ้พี่น้อง โอ้โหพี่น้อง เห็นแต่ไกลเลยครับ เรียบร้อยที่กับหงายท้องแล้วครับ เซ็ตบะกองดองครับโอ้โห เนี่ยกระลุดบัดนี่ เต็มลำเลยครับ เดี๋ยวนะ นี่ โอ้ไม่ได้ใส่ใหญ่ๆครับนี่ เดี๋ยวเก็บก่อนด้วยครับ นี่ครับนี่ใส่มีแต่ใส่งามๆเลยนี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง ว้า จัดไป โอ้ยพี่น้องเอ้ย จักสิมาหรือบ่มามื้อนี้ไม้ก็หลาย โอ้นี่ อยู่คือเก่า บ่ขยับเลยครับ อื้อหือจักเป็นจังใด หมาก็กวนคัก เอาเดี๋ยวไปรุ่นเรื่อยๆครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ก็บ่เอา อยู่นี่ก็บ่เอาคือกัน มัน มันถือตีมันบ่กินแล้ว ยังอยู่คือเก่าอยู่ บ่กล้ากินแล้ว หนูมันย่านล่ะ ถือไปหมู่บ้าน โอ้ นี่พี่น้อง เนี่ยขวายนี่ยังออกอยู่นี่ เออ เนาะวางไปใส่เนาะหมู่บ้าน วางจนงง โอ้ยพี่น้องเลย ไก่สิหมดแล้ว ยังบ่เห็นโตอยู่ครับ ยังเงียบกิ๊บว่าแม่นเรียบร้อยหมดแล้วบ่นี่อันนี้ก็บ่ถือครับ นี่ ยังอยู่คือเก่าอยู่ครับ อืมอีกสองหลังอยู่ใส่เนาะบาทนี่ เดี๋ยว บ่หมาน พี่น้องครับ มาซ้ำหมายครับนี่ ได้โตบ่ใหญ่ดอกครับนี่ได้สองแต้มครับ สองแต้ม เมื่อคืนได้โตใหญ่กว่านี้ครับนี่ วันนี้ได้สองแต้มนึงครับนี่ นี่ บรรยากาศก็ อึมครึมอยู่ครับ ทั้งแดดทั้ง สิฝนทั้งสิหนาว ครับนี่เบิ่งหมอก นี่ครับบรรยากาศเช้าๆครับ สำหรับเช้านี้คงสิไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจังพ้อกันใหม่ครับจังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้เนี่ยครับสวัสดีครับ